รูทนะครับให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเนี่ยมาท่องเที่ยวในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก เนี่ยณบริเวณวัดพระธาตุช้างค้ำเนี่ยได้ทำกิจกรรมในช่วงสงกรานต์นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยร่วมกับทาง วัดพระธาตุช้างค้ำนะครับ แล้วก็สำนักงานวัฒนธรรม แล้วก็เครือข่ายภาคีเนี่ยเราจัดกิจกรรมที่วัดพระธาตุช้างค้ำเนี่ยนะครับวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คือจุดที่เป็นแลนด์มาร์คในช่วงในช่วงสงกรานต์เนี่ยด้านหลังผมก็คือจะเป็นในเรื่องของเจดีย์ทรายนะครับ ตรงนี้ถือว่ามันเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยศูนย์รวมนะครับ สามารถจะเชื่อมโยงกับถนนคนเดินได้นะครับ นักท่องเที่ยวที่เดินทางกลับมาช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะมาทำกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบูชาตุง กิจกรรมในเรื่องของการขนทรายเข้าวัดนะครับ กิจกรรมสรงน้ำพระนะครับ และนอกจากนี้เองท่านยังสามารถที่จะไปบูชานะครับ พระสิงห์น่านช้างค้ำนะครับที่วิหารได้นะครับ และนอกจากนี้เองเนี่ยพิเศษนะครับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า นะครับ ตรงข้างๆด้านนู้นนะฮะจะมีกิจกรรมของชุมชนเข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรื่องการสาธิตทำตุงไส้หมู กิจกรรมควันเทียนนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ เว็บไซต์ใน ใน Facebook ของททสำนักงานได้เลยครับ ไม่ทราบว่าจังหวัดน่านเองเราจัดงานสงกรานต์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ต่างจังเออที่เชียงกลางก็มีวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็มีที่สันติสุขอีกนะครับ ผมว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้นักท่องเที่ยวเองที่ที่กำลังวางแผน แล้วอยากมาเที่ยวงานสงกรานต์ของจังหวัดน่านเนี่ยนะครับ มีทั้งงาน บันเทิง มีทั้งงานในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับ อย่างเช่นวันที่ สิบสาม เนี่ยที่ถนนข้าวแตนก็จะมีไฮไลท์ในเรื่องของการเล่นน้ำนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิบสาม ก็จะเป็นใบเตยนะครับ วันที่ สิบสี่ ก็จะเป็น เอ่อ
มินตรา
มินตานะครับ แล้ววันที่ สิบห้า ก็จะเป็น No One Else นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งฉะนั้นจะเห็นว่าภาพรวมของการจัดงานของจังหวัดน่านเนี่ยในในปีนี้มีการจัดงาน ค่อนข้างดี มีการยกระดับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีทั้งในเรื่องของ การฟื้นฟูรักษานะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าที่จะพยายามที่จะรณรงค์เรื่องนี้อยู่นะครับ โดยโดยใช้ ต้นทุนทางวัฒนธรรมนะครับ ควบคู่กับการขับเคลื่อนโดยใช้ตัวซอฟต์ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดน่านในการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มในด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน โดยเฉพาะงานสงกรานต์นะครับ ซึ่งผมคิดว่าจังหวัดน่านเองเนี่ยเราก็ไม่ได้แพ้จังหวัดอื่นนะครับ ก็สำหรับ นักท่องเที่ยวเนี่ยที่กำลังวางแผนมา
หน้าพนมมืออยู่กลางอกก่อนนะครับ พร้อมนะครับ ขอซีนแบบ
บอกพี่แล้ว จะดีอยู่แล้ว
แล้วเสร็จเลยนิดเดียว
ทีนี้ได้ขนทรายเข้าวัดแล้ว ทุกปีไม่เคยได้ร่วมอะไรกับเขา เสร็จแล้วเราก็ไปตักทรายมาใส่ไว้ที่เดิมไง ลุงโยเลย
รีบไปแล้วด้วยนะ
พร้อมเรียบร้อยแล้ว
พี่เขาโทรมาว่าให้ไปเป็นคู่ซ้อมหน่อย โยคะ สายไฟล้ม
โอ้เดี๋ยวเอาสาวๆก่อนครับ
สาวแบบแม่
ขออนุญาตครับอย่าเพิ่งรีบตามควายครับ
เฮ้ยบังไหมเนี่ย มันต้องข้างนอกวะ
พี่ยงอย่าเดินพี่ยง
อ๋ออ๋อโทษ
หัวหัว เดินอ้อมหลัง
สุมาสุมา
ไปเช่าชุดที่ไหนมา เช่าชุดให้เด็กๆเลย น้อง ลองดูไม่ทัน
โอ้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไม่นอนไม่ ไม่นอนบนที่นอนแล้วตอนนี้ นอนบนอกอย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยวพ่อไปไหนไม่ได้เลย
เก้าอี้มาไว้เผื่อแล้วมั้ง
เออเด็กมาเยอะแล้วเด็ก
เด็กเยอะอยู่นี่
โอ้โหสุดยอดเลยลูก
ไปส่งผ้าหน้าออกไปมันมีลูกแล้ว
ช็อตเมื่อกี้ที่อุ้มเด็กตัดออกไปนะ เดี๋ยวเหมือนไอ้แดงอะเอ้ย
แปลกหน้าเลยนะแปลก
ปะกปติ อิชิตังปะตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้มีตังค์เยอะๆให้แข็งแรง
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยมากๆเลยนะคะ
ครับผมสาธุ
ภาพแข็งแรงแข็งแรงให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้มีตังค์เยอะๆให้แข็งแรง
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยมากๆเลยนะคะ
ครับผมสาธุ
ปะกปติ อิชิตังปะตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง